เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีของอาคารเรียนเก่าดังแผ่วๆ โรงเรียนมัธยมวังน้ำใสเป็นโรงเรียนที่ถูกยุบไปเกือบ10 ปีแล้ว ตัวอาคารไม้สองชั้นเก่าคร่ำและเงียบสงัด แต่ในคืนนั้น แป้งกลับยืนอยู่หน้าประตูห้องเรียนเก่าหมายเลข4/3ด้วยหัวใจที่เต้นแรง เธอกลับมาที่นี่เพราะคำสัญญาที่ให้ไว้กับเพื่อนสมัยมัธยม น้ำหนึ่ง เพื่อนสนิทที่เสียชีวิตอย่างปริศนาในคืนวันสอบปลายภาคเมื่อ10 ปีก่อน ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่ แป้งต้องกลับมาหาฉันที่ห้องนี้นะ ตอนนั้นฉันจะเล่าให้ฟังว่าใครเป็นคนผลักฉันตกบันได ประโยคนั้นติดอยู่ในหัวเธอมาตลอด10 ปี วันนี้เป็นวันครบรอบวันที่น้ำหนึ่งตาย แป้งถือช่อดอกกุหลาบขาวมาวางหน้าห้องเรียน พร้อมเทียนเล่มเล็กหนึ่งเล่ม ห้องเรียนยังคงเหมือนเดิม กระดานดำมีลายชอล์กซีดๆเขียนไว้ว่า สอบปลายภาค คณิตม.6/3 โต๊ะไม้บางตัวมีรอยขีดเขียนว่า แป้งหัวใจน้ำหนึ่ง และที่โต๊ะหลังสุดของห้อง ยังมีคราบเลือดสีน้ำตาลเข้มฝังอยู่ เสียงฟ้าผ่าดังขึ้น แป้งสะดุ้ง ก่อนจะจุดเทียน น้ำหนึ่ง แป้งมาหาแล้วนะ แสงเทียนไหววูบตามแรงลมที่ลอดเข้ามาจากหน้าต่าง กลิ่นอับชื้นของไม้เก่าและฝุ่นโชยเข้าจมูก ในความเงียบ เธอได้ยินเสียงบางอย่าง แปะ แปะ เสียงหยดน้ำจากเพดาน หรือเสียงฝีเท้า เธอหันกลับไปมองทางประตู ไม่มีใครอยู่ แต่เมื่อหันกลับมาที่กระดานดำมีลายมือใหม่เขียนไว้ว่า แป้ง ขอบใจที่กลับมา มือแป้งเย็นเฉียบ เธอถอยหลังชนโต๊ะ เสียงดัง เอียด ใครอยู่ในนี้ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นจากมุมห้อง เราคิดถึงเธอจัง เสียงนั้นคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก เสียงของน้ำหนึ่ง แป้งหันขวับไปมอง ในเงามืดตรงมุมห้อง มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ หญิงสาวผมยาวในชุดนักเรียนเก่าๆที่เปียกฝน เธอเอียงหน้าเล็กน้อย ยิ้มอ่อนๆ แป้ง เธอจำเราได้ไหม แป้งใจเต้นแรงจนแทบล้ม น้ำหนึ่ง ใช่เธอเหรอ ใช่สิ เราอยู่ตรงนี้ตลอด เงานั้นเดินเข้ามาช้าๆ ร่างโปร่งใสของเธอสะท้อนแสงเทียนสั่นไหว หยดน้ำไหลจากปลายผมของเธอลงพื้นทีละหยด แปะ แปะ เธอสัญญาไว้ว่าจะกลับมา แล้วเธอก็มาจริงๆ แป้งร้องไห้ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ช่วยเธอวันนั้น ฉันกลัว น้ำหนึ่งยิ้ม ไม่เป็นไร แต่คืนนี้เรามีเรื่องต้องคุยกันให้จบ แสงเทียนดับพรึบ ทั้งห้องมืดสนิท เหลือเพียงแสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่าง ในเงามืด แป้งได้ยินเสียงกระซิบใกล้หู เธออยากรู้ไหม ใครผลักเรา แป้งนิ่งงัน น้ำตาไหล ใคร เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เธอก็อยู่ตรงนั้น ในวันนั้น
10 ปีก่อน โรงเรียนมัธยมวังน้ำใส ยังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงรองเท้านักเรียนกระทบพื้นระเบียงไม้ และเสียงอาจารย์ตะโกนให้เข้าแถว วันนั้นเป็นวันสอบปลายภาค ฝนพรำตั้งแต่เช้า ท้องฟ้ามืดเหมือนช่วงค่ำ แป้งกับน้ำหนึ่งนั่งอยู่หลังห้อง6/3 โต๊ะที่สองจากหน้าต่าง บนโต๊ะมีชีตคณิตศาสตร์ ที่เขียนเลอะไปด้วยปากกาแดง ทั้งคู่หัวเราะคิกคักกันเบาๆ ในขณะที่เพื่อนๆในห้องดูเครียด แป้ง เราว่าครูสมชายต้องออกโจทย์พวกตรีโกณแน่เลย แล้วเธอทำได้เหรอ ไม่ได้ แต่จะลอกเธอ ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะของน้ำหนึ่งยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของแป้ง เธอเป็นคนร่าเริงเสมอ ไม่เคยกลัวอะไร ยกเว้นเรื่องเดียว ห้องเก็บของท้ายอาคารเรียน ห้องนั้นตั้งอยู่หลังบันไดไม้เก่าที่ขึ้นไปยังชั้นสอง ไม่มีใครกล้าเข้าไป เพราะมีข่าวลือว่า มีเด็กผู้หญิงเคยผูกคอตายอยู่ในนั้น ทุกคนเรียกมันว่าห้องมืด แต่ในวันนั้นมีคนเปิดมันออก หลังเลิกสอบตอนบ่าย น้ำหนึ่งถูกเรียกไปทำเวรกับเพื่อนอีก3คน คือแป้ง นัทและบอส ฝนเริ่มตกหนัก เสียงดังราวพายุ พวกเขากวาดห้อง เก็บโต๊ะ และรอให้ฝนซา แป้ง เดี๋ยวเราไปเอาไม้กวาดอีกด้ามจากห้องเก็บของก่อนนะ น้ำหนึ่งพูด อย่าไปเลย เดี๋ยวเราไปแทน ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาแป๊บเดียวเอง นั่นคือครั้งสุดท้ายที่แป้งเห็นเธอยังมีลมหายใจ เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง น้ำหนึ่งยังไม่กลับ บอสเริ่มบ่น หรือว่ามันแกล้งเราอีกแล้ว นัดหัวเราะ นั่นสิ ไอ้นี่ชอบหลอกผีอยู่เรื่อย แต่เมื่อฝนหยุดและแสงฟ้าแลบส่องเข้ามาในห้องเรียน แป้งเห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ที่ขอบหน้าต่างชั้นสอง เธอเห็นมือขาวซีดของน้ำหนึ่งเกาะอยู่ตรงขอบราวบันได จากนั้นร่างของเธอค่อยๆเลื่อนลง ร่วงลงสู่พื้นชั้นล่าง เสียงตุ๊บ ดังสะเทือนห้องทั้งห้อง แป้งกรีดร้องสุดเสียง วิ่งตามลงไป แต่เมื่อถึงพื้น น้ำหนึ่งนอนนิ่ง ดวงตาเปิดกว้าง เลือดไหลซึมจากท้ายทอย เธอไม่ขยับอีกเลย ครูสมชายรีบมาพร้อมนักการภารโรง ทุกคนพูดเหมือนกันว่า เด็กมันพลาดลื่นเอง แต่แป้งรู้ไม่ใช่แค่นั้น เพราะเธอเห็นเงาคนอื่นอยู่ข้างหลังราวบันไดก่อนที่น้ำหนึ่งจะตกลงมา หลังจากเหตุการณ์นั้น โรงเรียนสั่งปิดอาคารไม้หลังนั้นทันที และข่าวที่แพร่ไปทั่วหมู่บ้านก็คือ เด็กหญิงน้ำหนึ่งตายเพราะอุบัติเหตุ แต่ในคืนวันเผาศพ แป้งฝันเห็นน้ำหนึ่งยืนอยู่ข้างโลง ในมือเธอถือไม้กวาดที่ยังเปื้อนเลือด เธอมองมาเงียบๆ ก่อนพูดเบาๆ มันไม่ได้ลื่น มีคนผลัก 10 ปีผ่านไป แป้งยังจำวันนั้นได้ดี เธอพยายามลืมภาพเพื่อนรักตกบันไดตรงหน้า แต่ยิ่งลืมเท่าไร เสียงกระแทกของร่างก็ยิ่งชัดในหัว เธอจำได้ว่าในวันนั้น บอสมีรอยข่วนที่แขน นัดไม่พูดกับใครเลยหลังจากนั้น และครูสมชายกลับเป็นคนที่รีบจัดการศพเร็วกว่าทุกเหตุการณ์ คืนนั้น แป้งนั่งอยู่ในห้องเรียนเก่าที่เพิ่งกลับไป เสียงฝนตก อีกครั้ง เหมือนคืนวันนั้นไม่เคยผ่านไป เธอหยิบสมุดเก่าของน้ำหนึ่งขึ้นมาเปิด ข้างในมีข้อความที่ทำให้เธอชาวาบทั้งตัว ถ้าเราไม่อยู่ คนที่ผลักเรา คือคนที่เธอไว้ใจที่สุด แป้งมือสั่นจนสมุดหล่นพื้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้งจากมุมห้อง เธอเริ่มจำได้แล้วใช่ไหม แป้ง เธอเงยหน้าขึ้น ผู้หญิงในชุดนักเรียนที่เปียกฝน ยืนอยู่หน้ากระดานดำอีกครั้ง ใบหน้าขาวซีด แต่รอยยิ้มยังเหมือนเดิม มันยังอยู่ในโรงเรียนนี้
สายฝนยังคงตกไม่หยุด กลางคืนที่แป้งตัดสินใจกลับมาโรงเรียนแห่งนี้อีกครั้ง กลิ่นอับของไม้เก่ากับสนิมจากลูกกรงทำให้บรรยากาศขมขื่น เธอถือไฟฉาย เดินช้าๆ ผ่านทางเดินระหว่างห้องเรียน ทุกย่างก้าวดังแอด แอด เหมือนเสียงโซ่ล่าม ตรงบันไดไม้เก่าที่เคยเป็นจุดเกิดเหตุ มีคราบน้ำฝนหยดไหลลงมา และที่เสาไม้ใกล้ๆกัน ยังมีป้ายผ้าขาวที่เคยผูกไว้ตอนงานศพน้ำหนึ่งเมื่อ10 ปีก่อน สีมันจางจนแทบมองไม่เห็น แต่คำที่เขียนยังอยู่ชัด ไปสู่สุคติ แป้งยกมือแตะเบาๆ แล้วสูดลมหายใจ หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้เหตุผล เพราะใต้บันไดตรงนั้น เธอรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังมองกลับมา ไฟฉายในมือกระพริบ แปะ แปะ ก่อนจะดับสนิท เฮ้ย แป้งสะบดเบาๆ แล้วเขย่ามันสองสามครั้ง ขณะนั้นเอง เสียงฝีเท้าเปียกน้ำก็ดังขึ้นจากข้างหลัง แฉะ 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 เธอหันขวับ ไม่มีใคร มีเพียงรอยเท้าเปียกเป็นทางยาวลากผ่านพื้นไม้ รอยเท้านั้นเดินไปจนถึงใต้บันได แล้วหยุดตรงจุดที่น้ำหนึ่งเคยตกลงมา ในเงามืดใต้บันได เธอเห็นเงาดำหนึ่งกำลังก้มอยู่ ร่างนั้นผมยาวรุงรัง เสื้อเปียกแนบตัว มันค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นดวงตาขาวซีดไม่มีตาดำ เธอกลับมาแล้ว เสียงนั้นดังพร้อมเสียงปี่ไม้ไผ่เบาๆลอยมา ทำนองช้า เศร้า เหมือนบทกล่อมของคนตาย น้ำหนึ่ง แป้งพึมพำเบาๆ เรารอเธอมานาน นานเหลือเกิน เงานั้นคืบคลานออกมาจากใต้บันได
ช้าๆ ผมเปียกชุ่ม ลากไปตามพื้นไม้ เธอคลานมาหยุดตรงหน้าแป้ง ยกมือซีดขาวแตะที่ขาเธอเบาๆ จำได้ไหม วันนั้นเธอเห็นใครอยู่ตรงนี้ ภาพในหัวแป้งพลันย้อนกลับไปทันที เสียงกรีดของเพื่อน เสียงฝนตกหนัก และเงาร่างคนหนึ่งที่ผลักน้ำหนึ่งจากด้านหลัง ตอนนั้นเธอเห็นเพียงแวบเดียว ชายคนหนึ่งในชุดครู เสื้อเชิ้ตขาวเปื้อนฝุ่น ครูสมชาย แต่เธอไม่เคยพูดออกไป เพราะกลัว น้ำหนึ่งมองเธอ ดวงตานั้นเต็มไปด้วยทั้งรักและโกรธ เธอรู้แต่เธอเลือกจะเงียบ เราไม่รู้จะทำยังไง เขาขู่เรานี่ เขาบอกว่าจะทำให้เราย้ายโรงเรียนถ้าเราพูด น้ำหนึ่งยิ้มจางๆ เธอเลือกความกลัวและปล่อยให้เราอยู่ตรงนี้คนเดียว เธอก้มหน้าลง ใบหน้าห่างจากแป้งเพียงไม่กี่เซนติเมตร ลมหายใจเย็นเฉียบกระทบผิว ตอนนั้นเราตกลงมากับเสียงหัวเราะของครูสมชาย แป้งช็อก มือสั่นจนไฟฉายตก เธอร้องไห้ออกมาอย่างควบคุมไม่อยู่ เราขอโทษ ขอโทษจริงๆ เสียงน้ำหนึ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ ไม่ต้องขอโทษ แค่ช่วยเราด้วย ช่วยยังไง ครูสมชาย เขายังอยู่ในโรงเรียนนี้ แป้งสะดุ้ง หมายความว่าอะไร เขาตายไปแล้วไม่ใช่หรอ น้ำหนึ่งหัวเราะเสียงเบาแต่สั่นสะเทือนหัวใจ เขาไม่ได้ตาย เขาถูกขังอยู่ที่นี่ เหมือนเรา เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง จากนั้นประตูโรงเรียนใกล้ๆก็เปิดเอง แอด แสงฟ้าผ่าทำให้เห็นเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ในห้อง เงานั้นสูงใหญ่ สวมเสื้อเชิ้ตเก่าเปื้อนเลือด ในมือเขาถือไม้เรียว เขาหันหน้ามาช้าๆ ใบหน้าครูสมชายเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน และดวงตาสีขาวขุ่น เด็กมันสมควรแล้ว น้ำหนึ่งหันไปทางเขา ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เสียงปี่ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ทำนองเร็วและโกรธเกรี้ยว พื้นใต้บันไดเริ่มสั่น รากไม้แห้งๆโผล่ขึ้นจากพื้น เหมือนมือหลายสิบฮั่นพยายามจะดึงใครสักคนลงไป แป้งกรีดร้องหยุดนะ แต่น้ำหนึ่งไม่ฟัง เธอพูดเสียงแผ่วแต่เต็มไปด้วยความเจ็บแค้น เขาผลักเราเพราะเราไม่ยอม เขาจะทำกับเราเหมือนที่เขาทำกับเด็กคนอื่น แป้งหน้าซีด น้ำตาไหล ครูสมชายพยายามถอยหลัง แต่รากไม้พันรอบข้อเท้าเขาแน่น ปล่อยฉัน พวกแกมันผี น้ำหนึ่งพูดเสียงเย็น ไม่ เราแค่คืนความจริงให้โลก รากไม้ดึงร่างเขาลงใต้พื้นอย่างช้าๆ เสียงกรีดร้องของครูดังสะท้อนทั่วอาคาร แป้งหลับตา ปิดหู ไม่อยากเห็น แต่ภาพนั้นฝังอยู่ในหัวตลอดไป เมื่อทุกอย่างเงียบ ฝนหยุดตก น้ำหนึ่งหันมามองแป้งอีกครั้ง เธอยิ้มทั้งน้ำตา ขอบใจนะ ที่กลับมา ร่างเธอเริ่มจางลง กลายเป็นหมอกขาวไหลเข้ารากไม้ เหลือเพียงกลิ่นหอมของดอกไม้แห้ง และเสียงปี่สุดท้ายที่จบลงด้วยทำนองเศร้า เช้าวันต่อมา เจ้าหน้าที่มาสำรวจโรงเรียน หลังมีข่าวแผ่นพื้นทรุด พวกเขาพบร่างของชายคนหนึ่งฝังอยู่ใต้บันได เสื้อเชิ้ตครูและกระดูกมือยังถือไม้เรียวแน่นในเท้า แต่ไม่มีใครพบรอยเท้าของแป้งในที่เกิดเหตุเลย
3 วันหลังเหตุการณ์คืนนั้น ฝนหยุดตก และท้องฟ้ากลับมาสว่างอีกครั้ง โรงเรียนมัธยมวังน้ำใสถูกรื้อถอนพื้นที่บางส่วน หลังพบร่างของครูสมชาย ข่าวในท้องถิ่นรายงานว่าเป็นอุบัติเหตุจากพื้นไม้ทรุด แต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องผี ไม่มีใครพูดถึงเด็กหญิงที่หายไปในคืนเดียวกัน และไม่มีใครรู้ว่า แป้งก็ไม่กลับบ้านอีกเลย1 สัปดาห์ต่อมา โทรศัพท์ของแม่แป้งดังขึ้นตอนเที่ยงคืน บนหน้าจอขึ้นชื่อว่า แป้ง แม่รีบกดรับ แป้งลูกอยู่ไหนทำไมไม่กลับบ้าน แต่ปลายสายเงียบ มีเพียงเสียงลมและฝนเบาๆ และเสียงปี่ไม้พันไผ่แผ่วๆดังอยู่ไกลๆ จากนั้นเสียงผู้หญิงพูดเบาๆ แม่ หนูอยู่กับน้ำหนึ่งแล้ว วันรุ่งขึ้น ตำรวจออกค้นหาในพื้นที่โรงเรียนอีกครั้ง แต่ไม่พบร่องรอยของแป้งเลย มีเพียงรอยเท้าเปียกจากทางเข้าโรงเรียน ลากยาวไปถึงบันไดไม้ และหายไปตรงจุดเดิมที่น้ำหนึ่งเคยตกลงมา คืนนั้น โทรศัพท์ของนัทซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของพวกเธอก็ดังขึ้นเช่นกัน เสียงเรียกเข้าคือ เพลงที่น้ำหนึ่งเคยตั้งไว้ตอนเรียน เพลงเก่าชื่อว่า เราจะไม่ทิ้งกัน เขามองหน้าจอ เบอร์ที่โชว์ขึ้นมาคือเบอร์ของน้ำหนึ่ง นัดหัวเราะเบาๆด้วยความกลัว ใครแกล้งว่าดึกๆโทรมาแบบนี้ แต่เมื่อกดรับเสียงปลายสายทำให้หัวใจเขาเย็นเฉียบ นัด แป้งหายไปแล้ว เสียงนั้นคือเสียงของน้ำหนึ่ง เสียงที่เขาไม่อาจลืม พวกเรารอเธออยู่นะ ใต้บันได นัดโยนโทรศัพท์ลงทันที แต่หน้าจอยังเปิดค้างอยู่ มีข้อความส่งเข้ามาเองโดยไม่มีเบอร์ต้นทาง คืนพรุ่งนี้ ฝนจะตกอีกครั้ง วันรุ่งขึ้น ฟ้าครึ้มตั้งแต่เช้า นัดพยายามไม่คิดถึงสิ่งที่ได้ยิน แต่เสียงในหัวกลับดังไม่หยุด เขาตัดสินใจกลับไปที่โรงเรียนตอนเย็น พร้อมเพื่อนเก่าชื่อบอส คนเดียวที่ยังเหลือจากกลุ่มวันนั้น ทั้งคู่ถือไฟฉายและจุดธูปไว้ในมือ เดินฝ่าฝนเข้าไปในอาคารไม้ที่ตอนนี้กำลังถูกรื้อ ลานใต้บันไดเต็มไปด้วยเศษไม้ เศษกระดูก และผ้าขาวที่ขาดรุ่ย บอสพูดเสียงเบา เรามาทำไมวะนัด ก็อยากรู้ให้มันจบไง ใครกันแน่ที่ยังอยู่ตรงนี้ ในตอนนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของบอสก็ดังขึ้น เขาก้มดูหน้าจอแล้วหน้าซีด ชื่อที่ปรากฏคือ แป้ง บ้าเอ้ย โทรมาทำไมตอนนี้ นัดแย่งโทรศัพท์มากดรับ แป้ง เธออยู่ไหน เสียงปลายสายมีแต่เสียงฝนตกหนัก และเสียงปี่ไม้ไผ่ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังจนแทบกลบทุกเสียง จากนั้นเสียงน้ำหนึ่งก็ดังขึ้นเบาๆ เราอยู่ที่เดิม แต่ไม่ใช่คนเดิมแล้ว ทันใดนั้นไฟฉายของทั้งคู่ดับพรึบ พื้นไม้เริ่มสั่นและกลิ่นอับชื้นรุนแรงจนแทบอาเจียน จากเงาใต้บันไดมีสองร่างค่อยๆเดินออกมา หญิงสาวสองคนในชุดนักเรียนเก่า เสื้อเปียกแนบตัว หนึ่งคนคือน้ำหนึ่ง อีกคนคือแป้ง พวกเธอยืนอยู่เคียงกัน รอยยิ้มช้าๆปรากฏบนใบหน้า พวกเราสองคน อยู่ด้วยกันแล้ว นัดยืนตัวแข็ง พวกเธอต้องการอะไร น้ำหนึ่งตอบเสียงแผ่ว ไม่ต้องการอะไร แค่อยากให้เธอจำได้ ว่าวันนั้นเธอก็อยู่ตรงนั้นด้วย ภาพในหัวของนัดแล่นกลับ เขาจำได้ชัด วันที่น้ำหนึ่งตกจากบันได เขาอยู่ในห้องด้วย เขาเห็นครูสมชายกำลังเถียงกับน้ำหนึ่ง และเขาเองก็เป็นคนที่ช่วยปิดปากทุกคนในห้อง ไม่ให้พูดความจริง เขาสะดุ้งถอยหลัง ฉันขอโทษ แป้งยิ้ม คำขอโทษมันสายไปแล้ว เงาทั้งสองก้าวเข้ามาใกล้ ร่างของพวกเธอเย็นจนไอหมอกลอยออกจากผิว น้ำหนึ่งกระซิบข้างหูเขา เธอได้ยินไหม เสียงเรายังอยู่ตรงนี้ เสียงปี่ดังขึ้นพร้อมฝนกระหน่ำ ไฟฉายตกพื้น บอสหันไปทางนัด แต่ไม่เห็นเพื่อนอีกแล้ว เหลือเพียงโทรศัพท์ตกอยู่ตรงพื้น เปียกจนหน้าจอระยิบระยับ บนหน้าจอขึ้นข้อความเดียว ขอบคุณ ที่กลับมาหาเรา รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่พบโทรศัพท์สองเครื่องที่บันไดไม้หนึ่งของนัดหนึ่งของบอส และบนหน้าจอทั้งคู่เปิดเพลงเดียวกัน เพลงเก่าชื่อว่า เราจะไม่ทิ้งกัน
ฝนตกทั้งคืน แสงฟ้าผ่า แวบผ่านเงาอาคารไม้ที่กำลังถูกรื้อ โรงเรียนมัธยมวังน้ำใส จะถูกรื้อถอนทั้งหมดในวันรุ่งขึ้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปในพื้นที่ หลังจากพบโทรศัพท์ของนัทและบอส เจ้าหน้าที่ก่อสร้างหลายคนบอกว่า ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิง ทุกครั้งที่ฝนตก แต่เมื่อเข้าไปตรวจกลับไม่พบใคร เจ้าหน้าที่คนหนึ่งชื่อชัย ถูกสั่งให้เข้าไปเก็บของที่เหลือในอาคาร
เขาเดินถือไฟฉายและกล่องเก็บเอกสาร เดินผ่านห้องเรียนที่ป้ายชื่อหลุบลอกจนแทบอ่านไม่ออก พื้นไม้ส่งเสียงเอียดทุกครั้งที่เหยียบ เมื่อเขาเดินผ่านห้อง6/3 กลิ่นหอมของดอกไม้แห้งลอยมาแตะจมูก กลิ่นที่ไม่ควรอยู่ในอาคารเก่าขนาดนี้ ใครเอาดอกไม้มาวางไว้วะ เขาส่องไฟฉายไป บนโต๊ะหลังสุดของห้องมี ช่อกุหลาบขาววางอยู่ ข้างๆมีกระดาษแผ่นหนึ่งวางไว้ เป็นลายมือเด็กผู้หญิงเขียนว่า ขอบใจที่ยังจำเราได้ ชัยขมวดคิ้ว ขณะที่เขาจะเก็บกระดาษนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง ฮ่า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 เสียงนั้นไม่ใช่ของเด็ก แต่เหมือนเสียงที่ก้องจากลำโพงเก่าๆ เขาหันขวับ ไม่มีใคร แต่บนกระดานดำที่เพิ่งว่างเปล่า มีตัวอักษรค่อยๆ ปรากฏขึ้นเอง 6/3 อยู่ครบแล้ว ชัยใจเต้นแรง เขาถอยหลังจนชนโต๊ะไม้ เสียงดังเอียด ใครอยู่ในนี้ เสียงฝนดังขึ้นแรง จนแทบไม่ได้ยินตัวเองพูด แล้วทันใดนั้น เสียงรองเท้านักเรียนกระแทกพื้นไม้ก็ดังขึ้นจากระเบียง กึก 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 เขาหันไปส่องไฟ ไฟฉายจับภาพ กลุ่มเด็กนักเรียนหญิง3คนยืนอยู่ริมหน้าต่าง ทุกคนในชุดนักเรียนเก่า ผมเปียกชุ่ม และยิ้มอยู่ในแสงจางๆ หนึ่งในนั้นยกมือขึ้นโบกเบาๆ สวัสดีค่ะ ครูสมชาย ชัยตัวแข็ง เขาไม่ใช่ครูสมชาย แต่เด็กพวกนั้นดูเหมือนจำเขาเป็นคนอื่น เขาอ้าปากจะพูด แต่ไฟฉายดับพรึบ เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบตัว และในแสงฟ้าแลบ เขาเห็นเด็กหญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าเปียกน้ำ ผมยาวคลุมไหล่ เรากลับมาครบแล้ว เหลือแต่ครูเท่านั้น รุ่งเช้า หัวหน้าคนงานมาถึงโรงเรียน และพบไฟยังเปิดอยู่บางดวง บนโต๊ะหลังสุดของห้อง6/3 มีหมวกนิรภัยของชัยวางอยู่ ไม่มีใครพบตัวเขา แต่บนกระดานดำ มีรอยชอล์กใหม่เขียนไว้ ว่า ครูมาทำเวรด้วยกันแล้ว เวลาผ่านไป1 ปี พื้นที่โรงเรียนเก่า กลายเป็นลานกว้างที่ปลูกหญ้าใหม่ แต่ตรงกลางลานนั้นยังมีต้นโพเล็กๆ ที่ไม่มีใครกล้าตัด ใต้ต้นไม้มีโต๊ะไม้เก่าถูกนำมาวางไว้ โต๊ะที่มาจากห้องเรียน6/3 และทุกคืนที่ฝนตกหนัก ผู้คนละแวกนั้น มักจะได้ยินเสียงแปลกๆลอยมา เสียงเด็กหัวเราะ เสียงดินสอขีดเขียนกระดาน และเสียงโทรศัพท์เก่าที่ดังแผ่วๆจากใต้ต้นไม้ แป้งอยู่ไหม น้ำหนึ่งโทรมา คืนหนึ่ง เด็กวัยรุ่นคู่หนึ่งแอบเข้าไปถ่ายคลิป ในพื้นที่ พวกเขาถือกล้องมือถือ เดินไปจนถึงโต๊ะไม้เก่า บนโต๊ะมีสมุดปกชมพูเปิดอยู่หน้าสุดท้าย มีข้อความเขียนไว้ด้วยลายมือสีซีดว่า เราสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ถ้าใครคนใดคนหนึ่งจากไป อีกคนต้องกลับมาหา เด็กชายคนที่ถือกล้องหัวเราะ ของจริงเหรอเนี่ย ผีโรงเรียนเหรอ แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ ไฟจากมือถือกระพริบ แล้วดับวูบ และในความมืด เขาได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงกระซิบข้างหู เรากลับมาครบแล้ว วันต่อมาตำรวจพบโทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่ใต้ต้นโพ ในเครื่องมีคลิปวิดีโอสุดท้าย ภาพสั่นไหวในความมืด เสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะ และภาพสุดท้ายคือ มือซีดขาววางลงบนเลนส์กล้อง พร้อมเสียงกระซิบ เธอก็จะไม่กลับบ้านเหมือนเรา เสียงฝนยังตกอยู่ทุกปีในวันเดียวกัน วันที่น้ำหนึ่งเสียชีวิต วันที่ครูสมชายตาย วันที่แป้งหายตัว และทุกครั้งที่ฝนตกในเดือนนั้น ผู้คนมักจะพูดพร้อมรอยยิ้มยักเย็นว่า อย่าเดินผ่านโรงเรียนเก่าตอนฝนตกเลย เพราะบางทีเสียงหัวเราะที่ได้ยิน มันอาจจะเป็นของเพื่อนที่ไม่กลับบ้าน